สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟน แมนยูนะครับ ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนครับ นักข่าว tier สอง รายงานว่า มานู โคเน่ มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศส วัย ยี่สิบเอ็ด ปีของโบรุเซีย มึนเช่นกลัดบัตจะเป็นหนึ่งในชื่อที่หลาย ๆ ทีมให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้ มีความเข้าใจกันว่ากลัดบัตเนี่ยพร้อมปล่อยในราคาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร พร้อม add-on เสริมนั่นเอง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจกับมิดฟิลด์รายนี้เช่นกัน และการแข่งขันเนี่ยในการแย่งตัวเขาเนี่ยยังคงเปิดกว้างอยู่ครับ นอกจากนี้ฮะโรมาโนยังรายงานต่อด้วยว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจกองหลังชาวเกาหลีใต้ของนาโปลี หรือก็คือคิมมินแจด้วย ในส่วนของค่าฉีกสัญญาครับของเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร โดยจะสามารถซื้อได้ในราคานี้ในช่วงกรกฎาคม ตอนนี้นาโปลีกำลังพยายามเสนอสัญญาใหม่ให้เขาอยู่ ต้องบอกเลยว่ากองหลังคนนี้เป็นอีกคนนะครับที่ผมสนใจและอยากได้มาร่วมทีมเช่นกัน นี่ถ้ายิ่งเขาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการพานาโปลีคว้าแชมเปี้ยนลีกได้อีกนี่ ก็คือเป็นบทพิสูจน์ได้เลยครับ ว่าเขาเนี่ยดีมากแค่ไหน ผมเนี่ยอยากจะบอกนะขอแพ็คคู่เลยได้ไหมครับ คิมมินแจกับโอชิมเฮนจากนาโปลีเนาะแต่ก็ดูจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ รอรี่วิทเวลฮะนักข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานข่าวเกี่ยวกับเมสัน กรีนวูดว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทีมตุรกีเพื่อขอซื้อตัวเมสัน กรีนวูดไปร่วมทีม เนื่องจากการสอบสวนภายในสโมสรเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังดำเนินการอยู่ครับ แหล่งข่าวคนหนึ่งเชื่อว่าประสบการณ์นี้จะเป็นบทเรียนสำคัญของกรีนวูดและเขาจะก้าวข้ามผ่านมาได้เพื่อกลับมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด บางคนที่แมนยูก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถกลับมาเล่นให้สโมสรอีกครั้ง แต่การให้เขากลับมามันก็จะเกิดความขัดแย้งทางศีลธรรมขึ้น และยังก่อให้เกิดการโต้วาทีในวงการกีฬาอีกด้วย ผู้สนับสนุนก็แสดงความกังวลเช่นกันในเรื่องนี้ รวมไปถึงสิ่งที่เรารู้กันครับตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะก็คือผู้เล่นทีมหญิงก็ไม่โอเคครับกับการให้กรีนวูดกลับมาเช่นกันครับ เรื่องการขายทีมกันหน่อยฮะของตระกูลเกลเซอร์เนาะวันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นข่าวที่ตระกูลเกลเซอร์อาจจะไม่ขายสโมสรแล้วผ่านทางหน้าฟีด Facebook กันไปบ้าง แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้มาให้สัมภาษณ์กับช่อง United Stand ว่าเขาเนี่ยคิดว่าเกลเซอร์จะขายแมนยูแน่ๆนะครับ พวกเขาเต็มใจที่จะขาย แต่ราคาของพวกเขาเนี่ยแหละที่เป็นประเด็นครับ เพราะพวกเขาต้องการ หกถึงเจ็ดพัน ล้านปอนด์ และในตอนนี้เขาก็น่าจะยังต้องการราคานั้นอยู่ ก็เนี่ยแหละถ้าจะไม่ได้ขายมันก็เพราะประเด็นนี้แหละครับ ทุกคนหวังว่าจะได้ขายทั้งนั้น และผมก็หวังว่าจะได้ขายเช่นกัน แต่ก็ต้องรอดูครับว่าจะตกลงกับผู้ที่สนใจซื้อในราคาเท่าไหร่นั่นเอง ทั้งหมดนี้คือข่าวของคลิปนี้นะครับ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ